แม่หมอนก็เอาจาก เกือบเตียเพราะได้นอนหลับดีๆตัว
นอนหลับแล้ว
ไม่กินของกันพูดเดียว ซอสเอาถ้าก้อนจะกินเนี่ยแก้ข้าวกันได้พี่น้อง
เดี๋ยวผมจะไปซื้อโต๊ะหินอ่อนมาตั้ง
แก้ข้าวมา
โต๊ะหินอ่อนมาตั้งข้างหลังบ้าน
นี่ครับเมียคนละเกี่ยวเพราะว่าพ่อเล่าอันบักสองเศร้า
สองเศร้าครับ
เราเรียนกับเมียดอนนี่เศร้าตามเศร้าหัวนี่ กินเพราะว่ามัน นี่แห้งนะเมียเนาะ อะไรพี่น้องเด้อ
มะเขือข่อยนี่เมื่อไหร่นี่กำลังงามกำลังออกดอก
แจกเหนียวมันแจกข้าวยังไงบอก
โอ้มาได้
แจกข้าวยังไงเนี่ย อ๋อ
นี่ครับตอนเนี้ย
ของแจกน้ำเปล่าไปน้องเลย
บักสองเศร้า
อันกินแนวนี้พี่น้องว่าต้องแก้ข้าวล้างท้องล้างใส่พี่น้อง
มาขอซิมเกี่ยวกัน
ปาด ออกดำเลยพี่น้อง เอาไปก็มีแห้งคออีกนิดนึง พอโอ้มันไอเนี่ยขึ้นโอ้ไม่ได้เนาะอันนี้เลยเนาะ
ครับมาเป็นครับ
อันนี้กันอันนี้เขาเอิ้นว่าจูนทองกันมา
แก้วครับ
เมื่อ
ใจมาก่อนเนี่ย
ว้าว พี่น้องเลย รอก่อน เอามาจังหน่อยกัน ลองคอจังหน่อย
มาไปบ้าน มาคันนี้รับด้วย
มันเก่า ก็ มันดีแต่เขากินเป็นยามันก็เป็นได้หรอกินเพราะว่ามันล้างท้องเขาลงไปว่าง่ายขาดกีตึกเราไม่ได้มาขอตัวได้ไหมหรอ
ต้นแก้วรอบหลังนะครับ
โอ้ย
มามาพี่น้องมาก้อยเนื้อก้อยซอยซอยแซ่บไปใหญ่เผ็ด เผ็ดมาอีกซุ่มเจ้านะคะแต่
อ้าวมันก็ต้องมีบอกสองเศร้าได้ไหมเลย นั่งเข่ากัน
แต่หน่อยติดมานี่ระวังเด้อ
กินเพราะเป็นเขาเอิญเนี่ยเป็นยาที่สุดหรอก
กินซุ่มเจ้า
เรื่องนั่งนี่น้ำนั่งนี่น้ำบอกโอ้ยหมอกลงหัวข่อยพี่น้องเลยก็ยากไม่ได้พี่น้อง
เอาเลย
หมอกลงหัวไหม
รีบปิ้ง
สวัสดีครับมานั่งตัวพี่เจ้า
รีบเอาไปปิ้ง
พี่น้องเดี๋ยวเห็น
โอ้หนาวหมอกลงหัวเนาะบ่ใส่หมวกก็บ่ได้
กองเขาเจ้าล่ะคนละกองไปเลยเอา
หมอกน่าจะใส่ปะ
อ้าว
เนาะเห็นหมดปะแม่ มาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้แก่ครับกันนะพี่น้องครับ
ยำ
วิกกี้วิกกี้ ดูว่าเอาไอ้
แจกข้าวเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นอะไรแต่ละคำน้ำมาต้องน้ำเนาะ ให้มันออกความทองยังกินแซ่บพี่น้องเลย
อย่าท้องเสียครับ
ครับ